วันนี้ด้วยกันต่อ
โทรคุยก่อนหน้า
ค่ะ
รับสารภาพมีศักดิ์เป็นนะ รับว่ากระทำชำเราหลานอายุสิบสามซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานจริงๆและระหว่างข่มขืนก็จะถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้จากนั้นเอาคลิปลามกไปขายต่อในช่องทางออนไลน์
จริยศค่ะ
เรือโทพิชัยร้อยชูสกลผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งซึ่งเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์อยู่ที่ประจวบ รับนะครับว่า หลังจากแล้ว
ค่ะ
ขึ้นมาช่วยคนจากในน้ำขึ้นมาแล้ว แล้วท่านบอกถอดชูชีพมาเพราะตอนที่
แล่นเข้ามาใกล้และเห็นพวกเราทั้งสี่คน เราก็ว่ายกันมาทางท้ายเรือ หมอแล้วก็จมต่อหน้า
พบแล้ว
ก็เหลือสามคนรวมถึงหมอแชมป์ด้วยทั้งสามคนขึ้นมาบนเรือ
ยังไงเขาบอกไปทิศนี้เขาบอกไปทิศนี้
ตามร้านค้าวันนี้ถึงสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกอาหารอร่อยเครื่อง
ทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ปวด
นี่คือเป็นหนึ่งท่านก็จะมีคำว่า
ผมด้วยเรือกำลังจะจมพิกัดศูนย์เก้าศูนย์ห่างฝั่งบางสะพาน
เรือจะจมแต่การมาค้นหาเนี่ยคุณเอาเรือมากี่ลำก็ได้ แต่คนมันหายอยู่แล้วมีอำนาจสั่งการมากที่สุดเลย ในการที่ควรจะรู้เรื่องตรงนี้ด้วย
ทำความสะอาดคราบสกปรก ใหม่พิซซ่าแป้งนิวยอร์กบางนุ่มเครื่องเน้นๆที่
ยาที่ช่วยฆ่าเชื้อโรคเพื่อบรรเทาอาการเจ็บคอใช้ดิฟแฟลม
อะไรอะไรก็ขึ้นราคา
ทำไมไม่ใช้ของดีมีมาตรฐาน
แฟนที่ดีเป็นไงอะ
อร่อยและนุ่มข้าวหม้อ
ลูกคิดเดี๋ยวนี้ใช้เครื่องคิดเลข คาดการณ์ปีหกหกน้องไนท์
น่าจะมีนักท่องเที่ยวแต่ว่านักท่องเที่ยวจะเดินทางมาเข้าไทยเนี่ยประมาณสัก
เช้านี้วันนี้เอาสักสามท่านมูลค่ารางวัลละหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาท
พิทักษ์คุณอุตมะสาวนายนคุณโภคินพลกุลและคุณส
ท่านผู้ชม คือรัฐมนตรีเกษตรที่ต้องบอกว่าเด็กคนนี้ก่อน ปรากฏนัก ข่าวเกิดเหมือนจะเชื่อนะเพราะท่านให้สัมภาษณ์ตอนวันลาออกยิ้มให้ยักคิ้ว
ใช่พยายามจะถามประเด็นนี้ปรากฏท่าน แล้วเดี๋ยวดูนะคะ